ก็ใน patch หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ตัวละครแรกที่จะมาก็คือน้อง Isode นะ หรือว่า Isode เอ่อน้องคนนี้แหละ Isode เนี่ยเป็นตัวละครธาตุมืดนะครับ สาย buff debuff แล้วก็สายแปะ burn นะครับ แล้วจากที่ผมอ่านสกิลเนี่ยก็อาจจะเป็น damage ได้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า insight น้องแล้วก็สกิลน้องเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คือตรงนี้เป็นแค่พรีวิวตัวละครนะครับ เปอร์เซ็นต์อะไรเขายังไม่ได้บอก เดี๋ยวรอตัวมาอีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้คือรู้สกิลคร่าวๆไปก่อนนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มดู insight ของน้องกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจาก insight หนึ่งเนาะ insight หนึ่งของน้องเนี่ยบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ เราจะเข้าสู่สถานะ Overthrow นะ นอกจากนี้นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยจะสร้างความเสียหาย burn ให้แก่ศัตรูทั้งหมดอีกด้วยนะ ก็คือเริ่มการต่อสู้ปุ๊บศัตรูทั้งหมดจะติด burn เลยนะครับ และเมื่อศัตรูที่มีชั้นสูงสุดของ burn เนี่ยสูญเสีย burn ไปหรือว่าตอนจบรอบอะนะ จะทำให้เกิดสถานะ heat ขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อสถานะ heat เนี่ยถึงจำนวนที่กำหนดนะครับ สถานะ heat จะเข้าสู่สถานะ Interlude นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันอีกทีนะว่าไอ้พวกสถานะ Overthrow สถานะ burn สถานะ heat สถานะ Interlude เนี่ยมันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ มาต่อไปนะเรามาดู Insight สองนะครับ Insight สองก็ไม่มีอะไรมากนะ เหมือนตัวละครทั่วไปก็คือ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้นะครับ เอ ที เค ก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ ต่อไปนะครับมาสู่ Insight ที่สามนะเขาบอกว่าเมื่อ heat ถึงจำนวนที่กำหนดแล้ว แล้วเข้าสู่สถานะ Interlude ไอสถานะ Interlude เนี่ยจะกลายเป็นสถานะ Finale นะครับผมอ่าให้ทุกคนจำอย่างนี้ก่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสถานะแต่ละสถานะเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรกันบ้างเนาะ เริ่มจากสถานะ Overthrow จาก Insight หนึ่งก่อนเลยนะครับ ไอสถานะ Overthrow เนี่ยเวลามันติดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ พันธมิตรเราทั้งหมดนะครับจะได้รับสถานะที่มีชื่อว่า Pre-Ignition นะ ไอสถานะ Pre-Ignition เนี่ยเวลาพันธมิตรเรามีสถานะนี้อยู่บนหัวใช่ไหม เวลาเราตีเป้าหมายนะครับ เป้าหมายก็จะติด burn เนาะหนึ่ง Pre-Ignition ก็คือติดหนึ่ง burn นะครับ ต่อไปมาดูสถานะที่มีชื่อว่า Interlude กันนะ ถ้าเราอยู่ในสถานะ Interlude เนี่ยก็จะมอบสถานะที่มีชื่อว่า Pre-Ignition ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนาะแก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับ และเมื่อศัตรูถึงจำนวน burn ที่กำหนดแล้วเนี่ยจะไล่ Intermezzo หนึ่งครั้งแก่ศัตรูทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอสถานะ Intermezzo เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ตามที่ผมเข้าใจหรือว่าแปลมาเนี่ยมันก็คือน่าจะเหมือนการโจมตีต่อเนื่องหรือว่า extra turn นะครับ ความหมายของ extra turn เนี่ยก็คือเราไม่ได้กดตี แต่ว่าตัวละครเราอะไปตีเอง อย่างเช่นพวกลิเลียตอนติดคีอย่างเงี้ยไอสถานะ Intermezzo เนี่ยจะทำการโจมตีแบบกลุ่มนะครับเป็น Reality Damage นะ ความเสียหายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนชั้น burn ของศัตรูนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจก็คือถ้าสมมุติว่าศัตรูมีสถานะ burn เยอะๆเนี่ยสกิลนี้มันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ ต่อไปมาในด้านสกิลของน้องบ้างนะครับ สกิลแรกเนี่ยเป็นสกิลที่มีชื่อว่า The Swirling Humming นะครับผม ไอสกิลเนี่ยจะทำให้เกิด Reality Damage กับศัตรูสองตัวนะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด burn นะครับผม และเมื่ออยู่ในสถานะ Interlude เนี่ยจะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะให้แก่ฝ่ายเราด้วยนะครับ และเมื่อเราอยู่ในสถานะ Finale เนี่ยอัตราการเจาะเกราะก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็เหมือนจะเป็นสกิล damage ของน้องนะครับ สกิลที่สองของน้องเนี่ยจะเป็นสกิล debuff ซึ่งสกิล debuff เนี่ยจะลด Critical Diff แล้วก็ Reality Diff นะครับ ไอ้ Critical Diff เนี่ยก็คือ เราจะสามารถติดคีง่ายขึ้นนะ ถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติด debuff นี้อยู่ แล้วเขายังบอกอีกว่าถ้าเป้าหมายติด burn เนี่ยจะเพิ่มความสามารถของ debuff Reality Dip ด้วยนะครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์การลด dip อาจจะมากขึ้นประมาณนี้ อันนี้ผมเดานะ ต่อไปนะครับเป็นสกิลสุดท้ายเนาะสกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือสกิล ultimate นะครับสกิล ultimate เนี่ยจะทำให้เป้าหมายหลักติด burn นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูทั้งหมดติด burn ด้วย ตามที่ผมเข้าใจตรงนี้ก็คือเหมือนเป้าหมายหลักจะติด burn เยอะกว่าตัวที่เราไม่ได้เล็งอ่ะสมมุติว่าเราเล็งเป้าหมายหลักแล้วก็ใช้ ulti ใช่ไหมเป้าหมายหลักอาจจะติด burn สาม แล้วก็เป้าหมายหลังจากนั้นนะก็จะติด burn หนึ่ง อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ สมมุติเอานะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็คือเวลาเรากด ultimate แล้วเนี่ยก็จะมอบ buff ที่มีชื่อว่า Rousing Morale นะครับให้แก่พันธมิตรเราทั้งหมดเลยนะไอ้ buff อันเนี้ยก็คือเมื่อ character โจมตี ดี เอ็ม จี โบนัสจะบวกขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลดไปตอนเราโจมตีนะซึ่งแรงเหี้ยๆนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ultimate ของน้องก็ยังไม่จบนะครับเวลาเราใช้ ultimate ของน้องแล้วเนี่ยน้องจะร่าย Intermezzo เนาะและอาจทำให้การ์ดสกิลของน้องเนี่ยแรงตาม stack burn ของศัตรูก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะเขาใช้คำว่าอาจจะนะครับก็น่าจะสุ่มเอามั้ง ห้าสิบ ห้าสิบ เดี๋ยวตอนตัวมาเขาน่าจะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นพรีวิวตัวละครเฉยๆนะครับเดี๋ยวตัวละครมาก็ผมจะมา test ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่า Iso หรือว่า Isode นะครับน้องตัวใหม่ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยยังไม่มีข้อมูลหลุดพรีวิวออกมาเลยนะครับผมพยายามหาและก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวคราวมาเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิปแล้วกันนะทำไม่น่าทันน่ะน่าจะ live stream ไปเลยนะครับก็อย่าลืมเข้ามา test เข้ามาดูกันด้วยนะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมขอตัวก่อนละบ๊ายบายเจอปืนครับผม